แม่ลีน่าจังนี่
มาตากล้องเอา พี่สวัสดีจ้า ได้จ้าได้จ้าพี่
ต้องเรียกคุณพี่
ใช่อย่าเรียกป้า
ถ้าอย่าเรียกว่าเรียกคุณพี่
เรียกป้ามึงโดนกูด่า
ได้พร้อมโดนด่า
นี่มันน่ารักเนาะโคตรน่ารักเลยมึงอ่ะ
พี่ จ๋าพี่ไปถ่ายรูปกับหนูนิด
จ้า
ดูไลฟ์ใช่ไหมเนี่ยขายให้ป้า
นึงได้ไหม
ได้ถ่าย
หน่อย
หนูขายกายศาสตร์อันนี้
เดี๋ยวไปรีวิวให้ไลฟ์สดอยู่
ขายหน่อย
ขายน้ำส้มด้วยเหรอ
ไม่น้ำส้มของป้าคนนี้
ป้า ขายให้ป้าหน่อย
มา ถ่ายเขาก่อนเดี๋ยวฉันไปรีวิวให้เธออยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ได้ ใช่
ไกลไหม
ไม่ไกลเนี่ย
ได้
อ่า
แล้วร้านน้องอ่ะ
นี่
แต่หนูไม่มีพริก
รีวิว
เดี๋ยวขอถ่ายหน่อย
ป่นนะ
อีโง่ใครจะแดกกายศาสตร์กับพริกป่น
โดนจนได้โดนจนได้
สมน้ำหน้า
พี่โชคดีรวยรวยรวยเดี๋ยวจะช่วยซื้อน้ำส้ม
น้ำส้มน้ำส้มน้ำส้ม
ขายยังไงช่วยซื้อช่วยซื้ออุ้ยคุยหล่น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 
ขายไม่แพงอันนี้5แถม1คนละ20อันนี้40อันนั้น10 บาท
เอา40 2 ขวด แล้วขอซื้อน้ำแข็งแก้วยักษ์2 แก้ว ได้ พี่เทใส่แก้วฉันกินเลยฉันหิวน้ำหิวน้ำมากเลยใส่น้ำแข็งแล้วคิดตังค์ไปเลยพี่ฉันหิวน้ำมาก
เข้ามา แล้วก็คิดก็ได้รีวิวก่อน
นอนดูทุกวันนอนดู
ใช่ติดตามอยู่ใน TikTok นะคะ
พี่โชคดีถูกรางวัลที่1เลขชุด หิวน้ำจนจะเป็นลมแล้ว เท่าไหร่
ไฟมาเหรอคะ
รวมน้ำแข็งเท่าไหร่จ้าที่รัก
รวมน้ำแข็งเท่าไหร่คะ
อ่ะ
น้ำแข็ง
เหรอโอ้โหขอให้พี่รวยเป็นหมื่นล้านนะคนหัวหินจิตใจงดงามมากเลยน่ารัก
จริงจริง
น่ารักที่สุดในโลกเลย ฉันเพิ่งไปเพชรบุรีไงฉันไปซื้อมาแล้วฉันกูซื้อกับมัน 3,000 มันโกงกู6 กล่อง
อะไรอ่ะ
200ไอ้หม้อแกง
ตาย
กูขับรถไปซื้อกับมันค่าน้ำมันรถกูไปกลับ 5,000 ไปกลับมันยังโกงกูเลยกูซื้อมันตั้ง 3,000
ไปดูกายศาสตร์กัน
ไปดูกายศาสตร์พี่ขอบคุณแม่ขอให้พี่รวยรวยรวยน่ารักที่สุดในโลกเลย
นี่ค่ะของ
เทศบาลเมืองหัวหิน
อ่ะน้ำส้มใส่ถุงมาลูก
รวมขวดเดียวก็ได้พี่จะได้ง่าย
คุณผู้ชมเจ้าขานี่ของเทศบาลหัวหินมาออกร้านเองเลย
ๆใช่
นะขอบคุณนะคะ
เด็กๆเป็นเด็ก
อ๋อน่ารักที่สุดในโลกเลยค่ะเป็นข้าราชการที่มีคุณธรรมขอบคุณมากมีจริยธรรมมีน้ำใจที่งดงามขอบคุณนะคะ
ๆอุ้ยตายแล้ว
มาไปดูกายศาสตร์อันนี้พี่ขายห่อหมกอุ้ยห่อละ20เป็นแบบนี้เหรอ ข้างในเป็นแบบเป็น น่ารักกระจุมกระจิ๋ม จ้าพี่สวัสดีจ้า
ขายกายศาสตร์
ขายไก่ทอดเหรอ
กายศาสตร์หน่อยเร็ว
คลิปนี้อยู่ของสตเจม
1 2 3ขอบคุณค่ะอีกรูปนะคะ1 2 3
คุณผู้ชมมาเลยครับปิดเที่ยงคืนมาเที่ยวเลยเนี่ยไก่ทอดก็หอมฉุยน่ากินอร่อยมากเลยเนี่ยสถานีรถไฟหัวหินเขาจัดงานของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคุณผู้ชมพี่หวัดดีจ้า พี่หวัดดีจ้า
นี่จ้ะพี่
ของแกเหรอเอายืนขายสิหลอน
ใช่ค่ะ ฮะ
ยืนขายได้มึงอ่ะกูจะซื้อ
เอิญอ่ะ
ไปชิมค่ะ จะซื้อค่ะ
ได้ค่ะ
ขายยังไงคะ
3 แพ็ค 100ค่ะ
5 แพ็ค100ได้ไหมเหมาหมด
ใช่ เอ็นดูหนูเถอะหนูกลัวเหนื่อย
<laughs> งั้นช่วยมึงซื้อ300
ตัว หนูโอ้ย
มึงจะแถมไม่แถมมาเรื่องของมึง
แต่หนูอยาก present ว่าถั่วหนูคั่วเองงานหนูคั่วเองมะพร้าวหนูขูดเอง
แล้วมึงไม่แถมกูก็ไม่บอกว่าพวกมึงอร่อยกูก็บอกว่าไม่งั้น
ถ่ายรูปให้พี่หน่อย
แหละ <laughs> เดี๋ยวหกเดี๋ยวหกวางดีๆเดี๋ยวหก จะหยิบตังค์ให้แก
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ถ่ายรูปก่อนได้เลยค่ะ
ถ่ายกับกายศาสตร์นะ
ขอบคุณค่ะ
ยังสวยอยู่เลย
สวยจริง
เจ๊กันน่ารักเสมอเลย
เอออ่ะ
สีกันเข้ากับรถไฟมากเลยตอนนี้
ให้ฉันเธออีกแล้วไม่แถมให้กูอีกเนี่ยกูต่อ5 ห่อ 100มันก็ไม่ยอมให้แถมก็ไม่แถมซื้อ300ยังให้กูมาถือของค่าตัวกู150,000นะเนี่ย
ให้กิน
แล้วมึงทำไมไม่ถ่ายคลิปอีโง่จะได้ไปลง TikTok มึงจะได้ดัง
โง่ไงโง่
แต่มึงโง่ไง
ตื่นเต้นอะเจอคนสวยไม่ได้
<laughs> อ่ะช่วยซื้อ300พี่ คือไม่ชอบกินซื้อให้ลูกน้องพี่ฉันไม่ชอบกินพวกนี้ เพราะฉันอ้วนมากแล้วเดินไม่ไหวแล้วพี่
ที่รัก
นี่กูช่วยมึงซื้อ
กายศาสตร์เป็นยัง
เดี๋ยวเสีย แล้วมึงไม่ให้คนถ่ายเขาจะได้เห็นหน้ามึงอีโง่ใส่อย่างนี้แล้วพี่หยิบหน่อยแล้วมึงจะดังได้ยังไงชาติหน้ามึงก็ไม่ดัง
หน้ามึงก็ไม่ดัง
เออมึงไม่
ตายแล้ว
เออ เอาไหมนี่แม่เงินน่ะ
เอาค่ะ
ขายยังไง
เอา3 แพ็ค 100ค่ะ
เอาโชว์คุณผู้ชมแต่อีโง่
นี่ค่ะ
แต่ขายของยังไม่รู้จักโชว์
กวนเองทุกอย่างนะคะถั่วทุ่งหญ้า
5 ห่อ 100ได้ไหมคะ
ฮะไม่ได้ค่ะหนูเหนื่อย
อ่ะกูซื้อ300แถมห่อหนึ่งได้ไหมคะ
ได้สิคะ
เอออย่างนั้นเอาช่วยซื้อ
แถมเร็วแถมยัง
เอาแล้วเธอไปทำไมจะเธอเอาไม้ก็ใส่ที่ยหลอน
แถมให้2เลยนะ
เออมัน
เผื่อเด็กๆกิน
มึงอย่าโกงนะเมื่อกี้กูเพิ่งโดนเขาโกงกี่ห่อนับเลยนับปะนะ
เนี่ย นับ
กูไปซื้อ ไอ้นั่นน่ะหม้อแกงกูโดนเขาโกงไป 6 ถาดนะมึง
3 6
ที่เพชรบุรีอ่ะโดนเขาโกงไป
9 9 9นี่คือ300เพิ่มอีก2
โอ้ยที่รักขอบคุณมากขอบคุณมากเธอสวยที่สุดเธอน่ารักที่สุดในโลกเลยนี่ค่ะไปแถมมา2
ขอบคุณค่ะ
ห่อมาเลยหัวหินสถานีรถไฟหัวหินเขาจัดวันนี้เที่ยงคืนวันสุดท้ายนะคะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัด
ใช่ ถูกต้องค่ะ
แล้วก็มีคนมาออกร้านแล้วมีแสงสีเสียงคุณผู้ชมมาให้ได้เลยนะคะถึงเที่ยงคืนวันนี้มาทันมาเลยค่ะมีแต่คนใจดีน่ารัก
คุณเจ้ไปเช็คอินหรือยัง
ที่ไหน
มันจะมีจุดเช็คอิน
ปักกล้อง
ของงานนี้ เช็คอินครบ14หรือ15จุดเนี้ยได้อีกกระบอกน้ำอ่ะ
กูไม่อยากได้ค่ะ
โอ๊ยแต่อยากให้เช็คอิน
กูเหนื่อย ไม่เห็นหน้ากูไม่ค่ะกูซอกขนาดเนี้ยกูจะเป็นลมตายแล้วเนี่ย
ให้ยืมมอเตอร์ไซค์ไหมคะ
65แล้วค่ะไม่เอาค่ะเดี๋ยวมึงขับแล้วมึงไปทำกู รถมันเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตกูลูกกูไม่เลี้ยงกู
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูหาเบี้ยชีพให้
<laughs> กูได้อยู่แล้ว600จากรัฐบาลได้มา5
น่ารัก
ปีแล้ว
น่ารักจังขอ
ปีนี้กู65กูได้มา5 ปีแล้วค่ะ
ถ่ายรูปได้ไหมคะ
ได้
มาแล้วเด้อจะมาถ่าย นี่เจอตัวจริงแล้วนี่น่ารักเลยมาเนี่ยเนอะ ถ่ายมาเที่ยวเหรอคะ ไม่ใช่จะเจอง่ายๆนะเนี่ย
<laughs>
ถ่ายรูปจ้าน่ารักค่ะ น่ารักและเก่งด้วย ได้ยัง
ถ่ายได้ไหม
ได้ไหมยัง เอ้า
<laughs>
โอ้ยต้องเข้าใจ
ไอ้นี่แกช่วยเขาหน่อยจะช่วยเขาถ่ายเขาถ่ายไม่เป็นมาให้พี่คนนี้ช่วยพี่มา
ได้แล้ว
ไม่งั้นเดี๋ยวฉันไม่ได้ไปงานอื่น
ไหนใช่ไหม
ฉันจะไปถ่ายงานอื่นต่อ
อ๋อค่ะ
แล้วฉันจะกลับกรุงเทพเลยไงพี่
ขอบคุณนะคะ
ถ่ายยัง
สวยนะคะ
<laughs> มาเลยพี่
ค่ะ
ก็ฉันจะกลับกรุงเทพเลยเดี๋ยวมันดึกไป
นี่เขาก็กำลังจะกลับพัทลุงเหมือนกันค่ะ
อ๋อเธอมาจากพัทลุงเหรอ
เขาพวกเขา
พัทลุงเนี่ยพัทลุง
อ๋อ
ถือกายศาสตร์ด้วยเลิศ หนึ่งสองสามยิ้ม
<laughs> อร่อยค่ะ มึงแล้วอร่อยแล้วมึงก็ไม่บอกร้านมึงไงแล้วคนก็จะรู้ได้ไงว่าร้านมึงอยู่ที่ไหนหลังจากหายจากงานนี้
ไม่ค่ะขายตามฤดูกาลเท่านั้น
เหรอ
ออกพรรษาก็เลิกแล้วค่ะ
ยิงชิบหายอีห่า <laughs> ขาสั้นไม่รู้จะปีนขึ้นไปได้หรือเปล่าขามันสั้น นี่ ดูสิขาขึ้นได้หรือเปล่า พี่ช่วยฉันหน่อยได้ไหม จูงฉันขึ้นตรงนี้พี่ช่วยหน่อย เอ้ยโอ้โหขอบคุณแม่พี่ขอบคุณแม่โหขอบคุณมากมากที่เมตตา เอาของมาเสร็จตะกล้องเนี่ย จะยืนตรงเนี้ย <laughs> จะขายของ <laughs> สลิมดิ้งไทยทีชาไทยไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อค่ะคนเป็นเบาหวานความดันกินได้นะคะห่อหนึ่งมี10ซองชงได้10แก้ว6ห่อ 3,000 ไม่ขายขายแค่1,000 เดียวส่งฟรีชงได้60ซอง60แก้ว10ห่อ 5,000 ไม่ขายขายแค่ 1,500 ส่งฟรีชงได้100 200แก้ว14ห่อ 7,000 ไม่ขายขายได้แค่ 2,000 บาทได้140 240แก้ว30ห่อ 15,000 ไม่ขายขายแค่ 4,000 ส่งฟรีนะคะชงได้300ซอง300แก้วบำรุงสายตาบำรุงสมองบำรุงหัวใจบำรุงผิวค่ะคุมหิวอิ่มนาน8ชั่วโมงสนใจโทรมาเลยนะคะ 0816304622 เลยไลน์มาเลยค่ะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ อันนี้สลิมลิงเดมอนเบอร์รี่ชามะนาวไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้นะคะทำให้ปากหายเหม็นเหงือกไม่อักเสบรวงกระพุ้งแก้มแล้วก็ทำให้ฟันขาวค่ะช่วยขับถ่ายปัสสาวะและอุจจาระช่วยในการย่อยอาหารและลดกรดในกระเพาะอาหารช่วยละลายไขมันในหลอดเลือดที่เป็นหล่อเลี้ยงหัวใจทำให้ไม่ตีบไม่ตันไม่เป็นโรคหัวใจช่วยละลายไขมันในหลอดเลือดที่เป็นหล่อเลี้ยงสมองทำให้ไม่ตีบไม่ตันไม่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะสนใจโทรมาเลยนะคะ 0816304622 หรือไลน์มาเลยค่ะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ อันนี้นะคะ สลิมดิ้งเดมอนเบอร์รี่โปรวันเกิดแม่ลีน่าจังเกิด14 กันยานะคะโปรวันเกิดโปรวันเกิดให้เป็นของขวัญกับคุณผู้ชมกล่องละ500ไม่ขายขายเพียงแค่100เดียวค่ะกล่องหนึ่ง500ไม่ขายชองได้10ซอง10แก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาถั่วเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้ค่ะ อันนี้นะคะสลิมดิ้งเปปูชิโน่กาแฟผสมส้มยูสุกกล่องหนึ่งมี10ซองชงได้10แก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาถั่วเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้นะคะคุมหิวอิ่มนาน8ชั่วโมงโปรวันเกิดแม่ลีน่าจังโปรวันเกิดแม่ลีน่าจังโปรวันเกิด500ไม่ขายขายแค่100เดียวค่ะ500ไม่ขายขายแค่100เดียว อันนี้นะคะสลิมดิ้งไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่ไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้นะคะรับประทานก่อนนอน8ชั่วโมงพุงยุบค่ะ500ไม่ขายขายแค่100เดียวชงได้10ซอง10แก้วโปรวันเกิดแม่ลีน่าจังโปรวันเกิดแม่ลีน่าจังโปรวันเกิดแม่ลีน่าจังสนใจโทรมาเลยนะคะ 0816304622หรือไลน์มาเลยค่ะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ อันนี้นะคะสลิมดิ้งช็อกโกแลตมอคค่ากล่องหนึ่งมี10ซองชงได้10แก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาถั่วเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้นะคะกล่องหนึ่งมี10ซองชงได้10แก้วค่ะ คุมหิวอิ่มนาน8ชั่วโมง500ไม่ขายขายแค่100เดียว500ไม่ขายขายแค่100เดียวนะคะโปรวันเกิดแม่ลีน่าจังโปรวันเกิดแม่ลีน่าจังนะคะโปรวันเกิดแม่ลีน่าจังค่ะ500ไม่ขายนะคะขายแค่100เดียว เป็นของขวัญวันเกิดให้กับคุณผู้ชมเป็นของขวัญวันเกิดให้กับคุณผู้ชมนะคะวันเกิดแม่นี่นะคะมอบให้คุณผู้ชมเป็นของขวัญ500ไม่ขายขายเพียงแค่100เดียวสนใจโทรมาเลยค่ะ 0816304622เลยไลน์มาเลยค่ะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ